Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อีกทีนึง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เดินมาไกล
พี่นิวเข้าพี่นิวครับ
Happy birthday to you.
ต่อเลยนะคะ
อวยพรให้น้องหน่อยสิคะ
ขอเสียงใหม่เลยนะคะ ขอให้น้องกรีนน่ารักแบบนี้ตลอด
ขวัญแป๊บนึงลูก ไม่มีทางให้ฉันอ้าว
เอามาอยู่ฝั่งนี้เร็ว
เอาเหรอเดี๋ยวนะพี่นิวถือละลายลงมา
ถือดิ
เออน้องกรีนถือดิ
ถือเดี๋ยวพี่ถือไปให้
ฝั่งคนละฝั่งคุณขวัญเพราะมันจะเอ็นแล้วค่ะให้เราอยู่นู้นใช่ไหมหนึ่งสอง
ตามเลยครับตามเลยครับ
คุณขวัญมองกล้องด้วยหนึ่งสอง โอเคฮะ
ขอกล้องนี้ด้วยครับขอกล้องนี้ด้วยครับ
อย่าแล้วอีกคนนึง
ไม่ผ่านกันมาด้วย
ก้อยก้อย
เดี๋ยวปานแตก
ทรมานคนแก่
มาอีกทีนึงอีกทีนึงทุกคนมองกล้องทุกคนมองกล้อง
อยู่ตรงกลางมากเลยอ่ะ
มองกลาง
มองกลาง
ถอยหลังหน่อยมองกลาง
หนึ่งสองสามเย้ โอเคค่ะ
เอานายาอวยพรนายาอวยพร
นายาครับนายาก่อน
ตูไทยอีก
เอาไว้พอเลยค่ะ
ครับ
ให้เต็มเลย
ฉลองวันเกิดกลางทุ่งนานะครับสำหรับน้องกรีนที่น่ารักของพวกเรา เป็นนักแสดงที่น่ารักมาก
ครับ
ขอให้คงความน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ออก
ก็ขอบคุณนะคะน้องกรีนสำหรับทุกอย่างเลยที่มีให้พวกเราเนอะชาวคีตาโลกานะคะแล้วก็ขอให้น้องกรีนประสบความสำเร็จ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปงานเยอะๆเงินเยอะๆทุกคนรักมากๆขอให้เจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ให้พระเอกอวยพรให้น้องหน่อยค่ะ
ครับขออวยพรให้น้องกรีนนะครับมีความสุขมากๆนะครับประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของเรื่องส่วนตัวชีวิตส่วนตัวนะครับเรื่องการเรียนนะครับสมหวังในทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับ
พี่บิ๊กเอ็มด้วยมาแล้ว
ก็ขอให้กรีนมีความสุขสมหวังทุกเรื่องแล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักแบบนี้ไปตลอดไปแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
วันนี้โอเคเนาะบรรยากาศได้เลยใช่ไหมคะ
ดีชอบค่ะ
เรา happy birthday กันกลางทุ่งหญ้าคาใช่ไหม
ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆยังไม่ถึงวันเกิด แต่ว่าแบบทุกคนก็แบบ ใส่ใจแล้วก็ทุกคนก็แบบว่ารักแล้วก็ เอาเค้กมาให้อะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนจริงที่วันนี้ทำให้กรีนมีวันนี้อะค่ะ แล้วก็ทุกคนรู้จักกรีนอีกทีหนึ่งในละครเรื่องคีตโลกาจริงๆต้องขอบคุณพี่ขวัญแล้วก็น้าญาที่เป็นเหมือนครูที่สอนให้กรีนสามารถแบบเปิดมุมมองการ acting ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อายุด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมาก
ไม่ร้องนะ โอเคค่ะ
ขออนุญาตนะครับ แสงกำลังจะหมด
ต่อค่ะ
อุ๊ยอันนี้อร่อย
เฮ้ย
ตายแล้ว
สตรอเบอรี่อ่ะ
อยากกินเลย
แช่ตู้เย็นไว้ก่อน